ขอสัมภาษณ์อาหารหน่อยครับ
กินไปแล้วกินไปแล้วไม่เหลือภาพ ไม่เหลือภาพสวยๆ
ยังนะมองกล้องหน่อยอันนี้ถ่ายวิดีโอนะ
อ๋อ ยังไม่ได้ลองเลย อร่อยครับ พี่หมอบอกอร่อยแล้ว
อาการดีแล้วนะ อยู่กับหมอปลอดภัย
อะไรก็อร่อย
ตีเป็นไงบ้างวันนี้ แพ้หรือชนะครับ
แพ้ครับ
เตยเป็นไง
ผมตามอร่อยครับขอบคุณพี่แบงค์ที่เลี้ยง
โอ้โหเล่นมกนี้
เลี้ยงง่ายกินไม่เปลืองไม่แดกไข่เจียว
พี่จักรครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
แพ้
อร่อยครับบอกไปเลยอร่อยอร่อย
อ๋ออร่อยผมหมายถึงอาหารนี่
อร่อย
อ๋อ
ชนะแพ้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวแล้วพี่มาเป็นไงบ้างครับวันนี้
บรรยากาศดีครับ
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก
บรรยากาศแบบนี้เนี่ยกลับมาบ่อยๆก็จะดี
แล้วบรรยากาศในสนามเป็นไงบ้างพี่บรรยากาศในสนาม
ดีมากกว่า
ขอมุมนี้ขอมุมนี้ด้วยกันพี่ พี่มาหาทางนี้หน่อยจะได้เห็นหน้าผู้จัดการทีม
เยี่ยมมากเลยนะวันนี้ตามแผนนะ
ตามแผนเราวางมา3 เดือนกว่าแล้ว
เพื่อการนี้โดยเฉพาะนี่ไม่ชนะ ถ้าไม่ชนะเราจะไม่ได้มากิน พี่จักรคู่ใครนะวันนี้ คู่คนเดิม
อ๋อคู่เดิม
คู่สว
ตีมองกล้องหน่อยดิ
คู่สวนะคู่สว
ขอดูคู่ผู้จัดการทีม เต็มที่วันนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บ 100%
ไม่ได้ขาดพิษครับ
มีพาดพิงครับมีพาดพิง ถ่ายทอดสด จานแกงเป็นไงครับวันนี้
อร่อยมากครับแต่ว่ามีแต่ปลา
ครับแล้วในสนามกับเกมวันนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดถึงแม้จะแพ้ทีมพี่แบงค์ไม่เป็นไรคราวหน้าเอาใหม่
แต่ชนะพี่ฮะ โฟม วันนี้เต็มที่ฮะ แต่พี่ไม่เต็มที่ พี่ไม่เต็มที่
รู้แต่ว่าเล่นไปแล้วขับไป กองเชียร์เยอะเหลือเกิน
โอ้ยกองเชียร์เต็มที่
เติมที่สองกองเชียร์แบบเยี่ยมเลย
เอาวันนี้คุณต่อบอกฟิต 100%
โอ้วันนี้ครับ 100%
แล้วผล
ใจ 100% ครับแต่แรงประมาณ 60
แล้วผลเป็นไงบ้างผล
นี่ผมบอกว่าเฉือนแค่แต้มเดียวนะครับ
โอ้โหมี แต้มเดียว
ต้องมีล้างตาล้างตา
ล้างตากับใครวันนี้ ขอดูคู่หน่อย
เปล่า
ตัวจริง
เผื่ออยาก
ขาเจ็บ เสียใจมากเลย
มี
ความรับผิดชอบใช่ไหม
คือ รวบรวมความแค้นมาไว้เยอะ
ตายแล้วคู่แรกพี่
มาวันนี้มานั่งรออย่างเดียว
เออ
กามาเยอะ
แล้วมาตั้งแต่4:30ด้วยนะ
โอเค เสาร์นี้วันเสาร์ที่ 24 นะครับ meeting ครั้งแรก อาหารบำรุงร่างกายมีประโยชน์ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศ
เนี่ยพี่แพ้อุตส่าห์ยอมกินน้ำตาแล้วนะ
กับ Friends Sport Club ครั้งแรก
ที่ไหนได้คนชนะผมอื่นกว่า
ยังมีการพาดพิงอยู่ครับในวงอาหาร โอเคครับ ขอจบรายงานในครั้งนี้ ขอบคุณครับ